เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้ก็จะมาตั้งใจทำคลิปผ่านด่าน omega shenron ด้วย mission ของ Final Trump Card ซึ่งจริงๆผมก็เล่นผ่านไปแล้วเนาะไปเล่นนอกรอบมานะครับผมแต่ว่ามีคนขอมาก็อ่ะจัดให้แล้วกันเผื่อเป็นแนวทางได้บ้างก็จะดีนะครับถือว่าถ้าเป็นประโยชน์ต่อคนดูก็ก็พร้อมทำนะเอาหล่อเฉยเลยกูชิงหล่อซะแล้วเอาล่ะครับ ตัวละครในแคท Final Trump Card เนี่ยผมยังมั่นใจว่ามันผ่านง่ายกว่า Full Power เพราะตัวละครเก่งมันเยอะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าด่านใน phase แรกเนี่ยมันไม่กันสถานะลด damage มั้งพวกตัวละคร Full Power เนี่ยตัวยิงลด damage มันเยอะกว่าไงก็เลยอาจมีปัญหาตรง phase แรกได้ของทีมนี้แต่โดยรวมเนี่ยทีมเนี่ยเก่งกว่านะครับตัวละครเยอะกว่าตัวละครเอาตัวรอดมากกว่าผมก็เลยยืนยันแหละว่าทีมเนี่ยผ่านง่ายกว่านะครับ ซึ่งที่ผมเล่นผ่านเนี่ยผมใช้เป็นทีมคล้ายๆแบบนี้เลยทีมแปดปีแต่ว่าผมจะเปลี่ยนจากโกคูเหงือกเป็นตัวสิบเจ็ดเหลืองนะครับในหนทางที่ว่าถ้าคุณอยากเอาชัวร์อยาก safe ในเรื่องการป้องกันก็เอาสิบเจ็ดเหลืองเนี่ยใส่เข้าทีมไปได้ประมาณนี้เดี๋ยวก่อนจะเริ่มเล่นเนี่ยผมจะมาบอกว่าตัวละครไหนเอาไปเล่นได้แล้วกันเพื่อเป็นแนวทางด้วยนะครับ สิบเจ็ดเหลืองเนี่ยใส่ได้นะครับเอามาช่วยป้องกันสู้กับเฟสสามได้ดีมากนะครับต่อให้เจอเฟสสีแดงที่เป็นเฟสสองเนี่ยถ้ามันเลือดต่ำมันก็สามารถมีป้องกัน damage ที่เอาตัวรอดได้บ้างแหละนะครับอืมประมาณนั้นสิบเจ็ดเล่นได้ ตัวอย่างพวกเอ่อข้างบนนี้โกเกต้าฟ้าก็เล่นได้นะครับเพราะว่าด่านไม่ได้ห้ามหลบโอกาสหลบของร่างบูมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไงก็ใครชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงได้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำ damage ได้โคตรแรงนะเอาไว้สู้ในเฟสสองได้แล้วก็ทำ damage ช่วยปิดพวกหลายๆ phase ได้เลยนะมันตีคีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโกเกต้าฟ้าเล่นได้แค่เสี่ยงดวงหน่อยโกเหงือกเนี่ยผมเอาใส่ไปนะในรอบนี้แต่ว่าผมไม่เคยใช้โกเหงือกผ่าน mission นี้แต่ว่าคิดว่าน่าช่วยได้ดีนะครับโกเหงือกผมจะใส่ แล้วก็เจ็ดปีก็คิดว่าน่าเล่นได้นะครับสู้กับเฟสสามได้ร่างโกเกต้าสี่เนี่ยน่าจะป้องกัน damage อะไรของมันเก็บบอลลุงน่าจะพอสู้ไหวสบายเลยนะแต่ในเฟสสองจะน่ากลัวหน่อยต้องใช้ item ป้องกันช่วยนะครับเจ็ดปีผมว่าเล่นได้นะทั้งเจ็ดปี ล่างลิงกับเจ็ดปีล่างก๊อตน่าจะเล่นได้แหละแต่ว่าล่างก๊อตจะต้องระวังแหละ <laughs> เพราะว่าเจ็ดปีน่าจะไอตัวเจ็ดปีล่างลิงสี่น่าเล่นได้ดีกว่านะในในด่านหานี่นะครับล่างก๊อตมันจะไปเจอเฟสสุดท้ายอันตรายมากกว่าไงก็เลยคิดว่าเอาเจ็ดปีล่างลิงเล่นน่าจะโอเคกว่า นะครับพิกโกโลก็เล่นได้เอามาสองไม้ตายนะครับ แต่ว่ามันอาจจะแปลงร่างไม่ได้นะเพราะว่าถ้าจะแปลงร่างได้ก็ต้องหานาเมคินอีกคนหนึ่งมาใส่ในทีมไงก็เลยน่าจะไม่ได้แปลงน่าจะเอามาส่องเฉยๆก็พอแล้วว่ามันยิงไม้ตายลงช่องไหนอะไรเงี้ย แล้วก็เอาจริงๆพวกสามปีผมก็มองว่าเล่นได้แต่ว่าจะอันตรายหน่อยนะต้องให้มันแปลงร่างให้ได้ถ้ามันแปลงร่างเป็นพวกเบโต้อย่างนี้ได้จะจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเบโต้มันสะท้อน damage ได้มหาศาลนะครับนะใส่สามปีไปก็ได้แล้วก็ห้าปีนะครับทั้งคู่เลยทั้งเวกต้าเบโต้เล่นได้แต่ก็ระวังเล่นประคบประหงมดีแล้วกันนะคอยวนช่องสามไปนะฮะเอามาทำ damage เป็นตัวละคร damage หลักอะไรเงี้ยอย่างตอนนี้ผมก็ใส่เบโต้เป็นตัวละครทำ damage หลักในทีมนะเออให้มันตีคีตีใส่ด่านเข้าไปเล่นได้นะครับซึ่งก็นั่นแหละประมาณนี้ตัวละครคร่าวๆแล้วผมไม่ได้มีนั่นด้วยผมไม่ได้มีโกคูไคถ้าใครมีโกคูภาคไคเอามาเล่นได้นะครับเดอะแบกเหมือนกันมันเป็นตัวละครแทงช่องหนึ่งนั่นเองนะครับทีมตามนี้จะใส่ห้าปีกับเวอร์ไวเบโต้นะครับแปดปี Z แปดปี จี ที แล้วก็โกคูเหงือกแล้วก็ตัวนี้ที่ผมชอบใจมันเพราะมัน damage แรงแล้วก็มันเหมาะกับด่านด้วยแต่จริงๆมันก็เป็นตัวพาตายให้กับทีมได้เหมือนกันอันนี้ถ้าใครไม่มั่นใจก็เอาตัวอื่นมาใส่แทนโกคูหมัดมังกร จี ที ตัวนี้ได้นะแต่ว่าผมจะเล่นเพราะว่าผม รู้สึกว่าอยากเล่นมันอะยังเล่นไม่หนำใจเท่าไหร่แล้วก็ชอบตัวละครนี้ด้วยนะครับแล้วอีกอย่างก็คือมันเป็นคู่ลิงก์ที่ดีมากกับแปดปี จี ที ก็เลยคิดว่าเอามาเนี่ยไม่เสียหายถ้าเราเล่นระวังระมัดระวังตัวพอน่าจะไหวแหละผมว่านะ โอเคมานะครับ สู้กับ phase แรก phase แรกก็ต้องเน้นตัวละครพวกโกเหงือกเนี่ยเอามาช่วยให้มันเล่นง่ายขึ้นนะครับโกเหงือกท่าใหญ่ลด damage ได้เอาจริงผมแนะนำว่าถ้าใครไม่ได้มีโกเหงือกก็ใส่สิบเจ็ดเหลืองใส่เข้ามาแทนจะได้เอามาช่วยตีลด damage กับ phase แรกได้เพราะว่าถ้าทีมเราไม่ได้มีตัวละครลด damage เนี่ย phase แรกจะลำบากนะครับเพราะว่าไอ้ด่านเนี่ยคุณต้องเก็บ item ไว้ใช้สอง phase หลังถ้าคุณใช้ใน phase แรกไปแล้วอ่ะมันจะสู้ในช่วงหลังลำบากไงก็เลยคิดว่าเอาตัวละครลด damage มาช่วยแหละจะดีนะครับ ซึ่งเดี๋ยว ถ้าเป็นอย่างนี้เหมือนว่าเราต้องโอ้โหลำบากอีกแล้ว ต้องให้แปดปีเล่นช่องหนึ่ง ประมาณนี้ นะบังคับแปดปีช่องหนึ่งไปเลยโอเค ปั๊บ โกคู จี ที เหมือนจะไม่ได้ passive บวก damage เพิ่มนะครับถ้าได้ passive บวก damage เพิ่มเนี่ยมันจะมี เอ ที เค ตั้งต้นประมาณ สี่แสน ผมจำได้แล้วตรงนี้ จัดไป ก็พยายามอย่าให้มันดักหน้าไม้ตายแล้วกันทุกคนอ่าพูดปุ๊บโอเคไม่โดนนึกว่าจะโดนแล้วเมื่อกี้มันค้างไปนิดนึง เวลาเกมมันค้างก่อนเริ่มยิงไม้ตายอ่ะมันเป็นการบ่งบอกว่า ศัตรูมันกำลังยิงไม้ตายมาไง แต่เมื่อกี้น่าจะค้างเฉยๆ ปกติมันจะค้างอึกนึงก่อนแล้วค่อยยิงไม้ตายเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยมีลางสังหรณ์เมื่อกี้ว่าจะโดนยิงแต่ว่าคิดมากไปเอง โอเค ถือว่าเราดวงดีที่มันไม่ได้ดักนะครับจังหวะนี้ปกติไอ้ด่านนี้เฟสแรกแม่งชอบดักด้วยไงหลายคนไม่ชอบกันเพราะอย่างนี้แหละมันชอบดักหน้าไม้ตายแล้วมันติดฟิลอะไรเงี้ยโกคู จี ที ก็ยิงไปแปดล้านแปดนี่คือ damage มาตรฐานของพี่แก ใส่เข้าไปครับติดคีแน่ๆอ่า ค่อยเป็นค่อยไปไปก่อน โดนไม้ตายใส่โกคู จี ที ด้วยน่าจะเจ็บนะแสนเจ็ด เพราะว่าเรายังไม่ได้ลด damage ด้วยแหละครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้เจ็บมากเกินไปก็ยังพอรับได้อ่าโกคูเหงือกก็ยิงเข้าไปทีเนี้ยได้ลด damage แล้วครับ น่าจะทำให้ทีมตอนนี้เล่นสบายขึ้นหน่อยติดคิด้วยสวยติดเบิ้ลด้วยอ้าว top form top form เดี๋ยวพี่แกจะได้แบกด้วยครับได้แบกใน phase สอง เนาะแล้วก็ช่วยเปลี่ยนลูกแก้วลุงให้ทีมอะไรอย่างนี้พี่แกคือเอาจริงมีประโยชน์มากนะผมชอบโกเหงือกมากกว่าโกคูซุปเปอร์ไซย่าหลายๆคนเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเล่นบ่อยเกินไปนี่แหละ ตอนนี้โกคูเหงือกผมเล่นบ่อยกว่าโกคูนกด้วยซ้ำนะผมบอกเลย เล่นบ่อยมากนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยว ผมจะเล่นผมจะเล่นแบบแยกอ่ะผมจะเล่นแยกให้แปดปีสองคนเนี่ยอยู่คนละ rotation กันจะได้มีตัวละครคอยชุบได้นะครับจังหวะให้เราใกล้ตายอะไรเงี้ยอ่า ส่วนเบเกโต้ห้าปีก็ไปเล่นช่องสามเลยครับตรงนี้ ไม่อยากให้มันอยู่ turn บ่อยเท่าไหร่เพราะว่าตัวละครมันบางนะครับ คือห้าปีเนี่ยเป็นดาบสองคมเลยนะครับเอามาทำ damage ได้แบบระดับระดับระเบิดโลกอะ <laughs> damage มันแรงยิ่งยืนคู่กับเบอร์ไวเบโต้แรงแต่ก็ดาบสองคมที่ว่าคือใน phase สามน่ากลัวนะครับถ้าความสามารถในการหลบหายไปแล้วเนี่ยอันตรายมาก ต้องจัดจังหวะ turn ให้ดีถ้ามันได้กด active ใน phase ที่สามอ่ะเราก็ทำการใช้เลยเอาไปใช้เล่นโจมตีช่องสามจะได้สามารถมีโอกาสหลบเอาตัวรอดได้บ้างนะครับอืมต้องต้องคอยบริหารจัดจังหวะ turn หน่อย จริงที่ว่าด่านไอไอ mission ของ Final Trump Card เนี่ยมันผ่านง่ายกว่าก็จริงนะแต่ว่า ยังไงก็คือต้องบริหาร turn ให้ดีด้วยครับอืม จริงๆ Full Power เนี่ยต่อให้มีโกคูสี่ก็ยังยากนะ ผมมองว่าอย่างนั้น แต่ยิ่งยิ่งใครไม่มีโกคูสี่เนี่ยยิ่งยากกว่าเดิมอีก <laughs> โกคูสี่ Full Power อะนะไอตัวม่วงถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับ mission นั้นยิ่งยากกว่าเดิมอีก โอเค มาห้าปีติดเบิ้ลไปถือว่าดี ได้ damage เพิ่มมาครับ อ่ะทีนี้ก็แปดปี Z กลับมาแล้วแปดปี Z ไม่ได้ stack อะไรเลยนี่อันตรายนะ ต้องให้แปดปี Z ได้ stack หน่อยครับไม่งั้นลำบากครับผมผมบอกให้ เดี๋ยวผมจะย้ายตัวโกคู จี ที ไปเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเธอหน้าอากาศก็หมดแล้ว แล้วก็เล่นอย่างนี้นะครับ เราจะต้องให้แปดปี Z ได้ stack อะไรด้วยนะไม่งั้นไม่ไหวครับอย่างที่บอกไป ให้มันเล่นช่องสองไปเลยจะได้ได้ตีเบิ้ลหลายๆรอบ เล่นช่องแรกเบิ้ลไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ โอเคตามนี้ครับอืม แต่ตอนนี้แปดปีน่าจะได้ stack ไม่กี่ทีเท่าไหร่โอเมก้าเลื่อนนิดเดียว เอ่อขอร้องละอย่าทีเดียวตายใช่ไหมขอแบบขอได้ตีเพิ่มจากการเบิ้ลอีกหนึ่งครั้ง ให้มันมี defense โอ้โหแม่งตีทีเดียวจอดไม่ใช่อะไรอ่ะตีหนึ่งทีก็ได้ stack defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่รอบเดียวซึ่ง มันจะสู้กับ phase นี้ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ครับเพราะมันแพ้มันแพ้ทางสีนะ ดูทรงก็คงต้อง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยกด standby ก็ได้แต่เหมือนจะไม่ทัน มันยังไม่ได้ตีเยอะเท่าไหร่มันต้องตีครบตั้งห้ารอบครับถึงสามารถกด standby skill ได้ครับ อันนี้ลำบากอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเรา คิดว่าใช้ item เลยก็น่าจะเหมาะเหมือนกันนะ ต่อให้มีสิทธิ์ในการรอดก็จริงเถอะนะแต่ว่าผมไม่อยากเสี่ยงอืม ผมไม่อยากเสียเลือดเยอะผมอยากเลี้ยงเลือดไว้ก่อนอ่ะผมจะใช้ item แล้วกันตรงนี้ แล้วก็ให้พวกนี้ก็เก็บไม้ตายอะไรกันไปเหมือนเดิมนะครับที่เราทำกันบ่อยๆแล้วก็อย่าลืมที่จะเลี้ยงหลอดโดคังด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเก็บลูกแก้วตามสีตัวละครได้ก็เก็บไปให้มันได้หลอดเด้งไวๆนะครับไอหลอดโดคังนี่ก็เป็นตัวปัจจัยสำคัญเหมือนกันในการที่จะจบด่านนี้ได้ ถ้าเกิดว่าเราใช้หลอดโดคังกับตัวละคร damage แรงๆอ่ะมันจะเห็นผลชัดมากดังนั้นถ้าเก็บขึ้นไวๆได้ก็ยิ่งก็ควรจะเก็บให้มันขึ้นไวนะครับไม่ควรยื้อไว้นะฮะให้มันแบบไปพอจังหวะกับ phase สามพอดีอ่ะ แปดปีตอนนี้สิบล้านแล้วยิงขึ้นหลักสิบล้านแปดปีก็สำคัญคือแปดปีพวกเนี้ย ให้มันได้ยิงบ่อยๆไปก่อนเพราะเดี๋ยวได้ใช้บอลเกงกิปิดฉากครับช่วยทำ damage ยิ่งมันเบิ้ลเยอะยิ่งดีเลยอันนี้ นะครับ แปดปี จี ที เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ดีมาก ถ้าเราอัพคีนำได้ปลดเส้นทางอ่ะคุณจะได้เห็นเลยว่า damage แม่งแรงจริง แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เบิ้ลไม่ตายบ่อยเท่าไหร่ก็ประมาณนี้ นะแต่ก็พอได้ เปิดโอกาสให้ turn หน้าได้ทำการยิงอะไรบ้างหน่อยครับ turn นี้ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีนะติดเบิ้ลด้วยโอ้โหสวยอย่างนี้ทีนี้ turn นี้ก็ห้าปีกลับมาแล้วอ่า แล้วเดี๋ยวห้าปีโอ้ ผมผมต้องเล่นห้าปีช่องสามเหมือนเดิมนะบ้างเนี่ย นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมันจะไป phase สามแล้วไงห้าปีช่องสามเหมือนเดิม แล้วก็นี่แหละครับประเด็นก็คือแปดปียังไม่ได้ standby นะไอ้แปดปีภาค Z เนี่ยแปดปีภาค Z จะมีผลต่อ phase สามนะเพราะบอลเกงกิมันแรงไงแล้วมันยิงเข้าสีมันชนะทางสีนะครับถ้าแปดปี Z ได้กด standby เร็วก็ยิ่งดี จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเก็บหลอดบอลเกงกิเพิ่มด้วยแต่ว่าอันนี้มันยังไม่ได้ไงก็เลยเสียดายตรงนี้แหละ ทีนี้ก็ให้ห้าปีเราทำละเลง damage ใส่เข้าไป เพราะเดี๋ยวพี่แกน่าจะได้กลับมาสู้กับ phase สามจริงๆครับอ่า ให้มันไปวนคู่กับเวอร์ไวเบโต้อะนะฮะ ทีนี้เดี๋ยว turn หน้าได้จัดการโอเมก้า phase สองใช่ไหม กลับมาอีกรอบนึงสู้กับ phase สามจะมี จะมีโอเค turn น่าสนใจอยู่มีโกเหงือกมีแปดปีสองภาคใช่ไหมแปดปี Z กับ จี ที น่าจะเปิดมาสู้กับ phase สามได้ดูหน้าน่าจะค่อนข้างจะโอเคเดี๋ยวเรา active ตัวนี้ด้วยครับ active เบโต้เพื่อแปลงร่างไงเรา จะได้ standby รอเบโต้ห้าปีมายืนลิงก์คู่กันนะครับซึ่งผมจะยังไม่กด active ผมจะเก็บ active ไว้ก่อนนะ เราจะเก็บ active ไว้ใช้ phase สาม เพื่อดึง damage สูงสุดโอเค เบจิโตบลูผมไม่ได้เห็นแอนิเมชันมานานเหมือนกัน น่าจะเป็นเดือนได้เพราะว่าผมเล่นแบบปิดแอนิเมชันไงล่ะ เอาละมา โอเคมันไม่ได้ group attack บ่อยนะครับ group attack แค่ช่องที่สองซึ่งก็เข้าท่าเข้าทางเลยสวยอย่างนี้สวยได้เก็บหลอดโต๊ะคังเพิ่มด้วยอ่ามาอยู่ จังหวะถือว่าเป็นใจอยู่นะ ไม่แย่นะครับตอนนี้มาดีอยู่เหมือนกัน โอเค เบโต้ต่อตอดเข้าไปคิดว่า damage น่าจะพอถึงในการฆ่าได้ตรงแปดปีของเรานะครับ แปดปีเราแรงพอสมควรนะฮะตรงนี้ โอเคผมมั่นใจ ผมมั่นใจว่าแปดปีผมเอาอยู่คุณว่าไงกันล่ะ คือตอนนี้น่ายิงหลักสิบล้าน up เลยครับแล้วผม up คินำผมเลยมั่นใจสิบสองล้านขอแค่ติดคิอันเนี้ยครั้งเดียวอะฆ่าได้แน่ๆเพราะเดี๋ยวมันมีเบิ้ลตามมาหลายรอบไง ไม่คิขนาดไม่คินะ โอเคเบิ้ลแปดล้านห้าผมว่าได้ละจบละ แปดปี จี ที ของเรานี่เอาเรื่องมากนะครับ ถ้าแปดปี จี ที เราได้ standby ได้ใช้บอลเกงกิติดคิเนี่ยเอาเรื่องเลยบอกให้ทีนี้มา omega shenron phase สามนะครับ โอเค ต้องใช้ item ป้องกันนะครับผมตรงนี้ไม่ใช้ก็รออะไรตายดีครับเก็บลูกแก้วตามสี standby หลอดดกคังด้วยนะตรงนี้แต่อย่างที่บอกไปมันต้องต้องพยายามเด้งหลอดดกคังด้วยถ้าเธอหน้าได้ใช้ก็จะโอเคเหมือนกันนะพูดถึงแล้ว แต่เหมือนจะแอบแอบไม่ถึงนะมันเหลือจึ่งหนึ่งอีกแล้วเนี่ยไม่ชอบไอ้ความจึ่งหนึ่งของหลอดดกคังแม่งเลยเก็บยาก มันต้องลูกแก้วตามสีตั้งสามคนไม่น่าถึงผมว่าเธอหน้าก็ยังไม่ได้ไม่น่าไม่น่าได้ใช้หลอดดกคังนะยังไม่น่าถึงนะผมว่า เอาล่ะ turn นี้โอเคยิงใส่โกคูแปดปี จี ที นะครับ แปดปี จี ที โดนเข้ามาก็กัน damage ทับกันตีไม่เข้าหลักสิบแน่นอนทีนี้ งั้นก็สบายใจได้วางใจว่า turn นี้รอดแน่นอน turn หน้านะครับ turn หน้ามีความน่าเป็นห่วงตรงห้าปีเบโต้แค่นั้น ห้าปีเบโต้จะเอาตัวรอดได้ไหมเดี๋ยวต้องมาลองดูกัน โอเค แต่ที่แน่ๆเนี่ย turn หน้า damage เราหนักมากนะครับห้าปีเบโต้คู่กับเบอร์วายเบโต้เนี่ยเราก็รู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ damage หนัก damage แรงแน่นอนอืม จริงๆมันจะ perfect กว่านี้นะถ้าเกิดว่าแปดปี Z มันได้ standby จังหวะเนี่ยแปดปี Z ควรเก็บหลอดบอลเกงกิ standby เว้ยแล้วรอกลับมาใช้บอลเกงกิใหม่ turn ถัดไป แต่จังหวะอย่างนี้ไม่ใช่ไงมันยังไม่ได้ตีครบห้าครั้งเพราะว่ามันโผล่มาช้าเกินไปเนี่ยไม่งั้นผมได้ standby ไปนานแล้วไง อันนี้เป็นหนึ่งจุดที่เสียดายนะครับ โอเคโกคูเหงือกเก้าล้านแปด ขอติดคีได้ปะ ขอติดคีได้ไหม จะได้ช่วยทำ damage ช่วยทำมาหากินแบบนั้นแหละเพื่อนสวยติดเบิ้ลธรรมดาไม่ว่ากันอย่างน้อยแกก็ติดคีไปแล้ว ทีนี้ turn หน้ามาลองดูเซตการโจมตีของโอเมก้ากันถ้ามันตียังไงบ้าง โอเคตี group attack ช่องหนึ่งรัวๆเลยชิบหายแล้ว ไอ้บ้ามึงตี group attack ดักหน้ากูอีกแล้วอะไรเนี่ย โอเค อย่างนั้นก็ได้เข้าใจกันดีจัดมา หลอดดกคังไม่น่าได้ใช้ turn นี้น่าได้ใช้ turn หน้าครับผมทุกคนมาทุกคนมาลองดูกันว่าเบโต้จะรอดจากการโดน group attack สามรอบได้ไหมเพราะว่าเรามีกัน damage อยู่นะ โอ้ไม่รอดแน่เลยไม่รอดอ่ะไม่รอดอ่ะ รอดหรือไม่รอดวะคือ ก็ด้วยความที่ว่าเบโต้นี่ยิงเสร็จปุ๊บมันได้ support defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะโดนเบาจนถึงขั้นรอดได้ไหมต้องมาลองดูกัน มันก็ดัน group attack ใส่ตั้งเยอะนะเออแล้วไปใส่ช่องแรกหมดเลยใส่เผื่อช่องสุดท้ายได้ปะ จะได้ให้เบโต้ห้าปียิงเพิ่ม defense ก่อนนี่ไม่ไม่เปิดโอกาสอะไรเลยครับไอ้นี่ร้ายมากโดนเอ้ยรอดอยู่นะ ถ้าโดนแสนหนึ่งอะรอดเว้ย ไม่ตายหลบเบโต้ห้าเบโต้เวอร์ไวต้องหลบโอเคขอบคุณมาก นี่แหละเบโต้เวอร์ไวเดี๋ยวแบกของเราครับยิงซับ defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นเบโต้ห้าปีตายนะครับถ้าไม่ได้ผลซับจากเวอร์ไวเบโต้อะนะเพราะว่าตอนแรกมันโดนมาโดนเตะ group attack มา สองแสนไงแล้วเบโต้เวอร์ไวสีฟ้ายิงท่าใหญ่อะมันซับ defense ได้ มันก็เลยทำให้เบโต้ห้าปีโดนเบาลงนะครับนี่แหละ คือผมรู้แหละผมรู้ว่าคนไม่ค่อยชอบเบโต้เวอร์ไว สีฟ้าเท่าไหร่ที่ว่ามันไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นแต่ว่า เอาจริงไหม damage รวมมันแรงนะเว้ย <laughs> damage รวมมันแรงแล้วมันก็ทำประโยชน์ให้ทีมอย่างนี้ได้แหละครับ นะ ปัจจัยหลักคือมันทำให้ทีมเนี่ยเล่นได้ต่ออย่างเงี้ยฮะให้ห้าปีเบโต้ได้ละเลงเลือดต่อเนี่ย ทั้งที่ว่าพี่แกไม่ไม่มีโอกาสรอดแล้วนะ ถ้าไม่ได้ให้ห้าถ้าไม่ได้ให้เวอร์ไวดีท่าใหญ่คือพี่แกไม่รอดเลยนะครับผม ผมบอกเลย เอาล่ะทีนี้ เราก็จะได้ใช้บอลเกงกิของแปดปี turn หน้าด้วยทั้งสองคนเลยอ่านี่แหละครับนี่แหละครับ โอกาสชนะเรามาแบบค่อนข้างจะชูโรงมาเลยจังหวะนี้มาครับ standby skill เบต้าอ่าบอลเกงกิก็น่าจะได้ไปสักเกือบตายเลยมั้ง omega shenron เนี่ยเผลอๆนะอาจจะถึงตายได้ถ้ามันติดคิหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจไม่ไม่อยากฟันธงมาครับเดี๋ยวเราไปกันเลย มา ผมว่าน่าจะยังไม่ตายนะน่าจะได้แบบ ผมให้ขั้นต่ำมาสองหลอดเลยเพราะว่าบอลเกงกิมันแรงไง ถ้าไม่คิต่อให้ไม่คินะก็ขั้นต่ำสองหลอดถ้าคิก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> มาลองดูกันครับว่ามันจะยิงเข้าเท่าไหร่สำหรับบอลเกงกินะฮะมา
まだまだ死ねねえな。おめえをやっつけるまではな。宇宙のみんな、オラに元気を分けてくれ。サンキュー、宇宙のみんな、行くぜ。エリア。
นี่แหละครับที่ผมถึงบอกว่าการเซตจังหวะ turn แม่งสำคัญมาก ทีนี้ก็คือไม่ต้องรอเลยครับทุกคน เราก็รู้กันดีว่าเราต้องควรจะทำไงต่อไปนะฮะ เอาละไม่ต้องพูดมากทำเพลง let's go
どうした？俺のスピードにはついてこられないか。
ก็ถือว่าปิดสวยนะครับ ปิดโดยการใช้ท่า active ของเบโต้ฟ้าต่อยเข้าหน้าไป ไม่ได้เห็นเหมือนกันนะไอ้ไอ้ท่าเนี้ยส่วนใหญ่ ไม่ค่อยจะได้เห็นเท่าไหร่สำหรับ เค โอ สกรีนตรงนี้นะฮะ ผมเห็นไม่ถึงสิบครั้งหรอกบอกเลย หายากเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็มันก็ต้องตรงจังหวะเหมือนกัน แต่ก็คงไม่ได้หายากเท่ากับพวกของไอ้นั่นท่า เค โอ สกรีนของโกเบฟ้าเบอร์บาย อันนั้นนะโคตรแรเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเป็น mission ที่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินไป มันก็ไม่ได้ถึงขั้นง่ายแบบหมูหมูอ่ะนะ แต่ก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้น ถ้าเราเซตจังหวะได้นะครับ เพราะว่าตัวละครพวกแปดปีมันแบกได้อยู่แล้วไง มันมีมันมีประกันชีวิต มันมีชุบ มันมีอะไรอ่ะ มันมันดีกว่าการที่ไม่มีอะไรเลยอะครับผมนะแปดปีแบกได้อยู่แล้ว ยิ่งใครมีตัวละครครบเซตอย่างเงี้ย โกคูใคร หลายๆตัวที่มันแบบเอามามีเรื่องของการป้องกันที่ดีแบกได้อย่างเงี้ย มีการ์ดอะยิ่งแล้วใหญ่นะครับ อืมก็ประมาณนี้สำหรับ mission ของ Final Trump Card กับด่าน omega shenron เนี่ยใครใช้ตัวละครอะไรในการผ่านบ้างนะครับ ก็มาลองคอมเมนต์แชร์กันได้นะว่าแนวทางของทุกคนเนี่ยเป็นยังไง คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครมีคำถามไหนอยากสอบถามก็ลองถามมาได้นะครับ เดี๋ยวจะคอยตอบให้แล้วกัน คลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย